Wave Beats Music.
สวัสดีครับผม เอ สุรพันธ์ชาวปากน้ำครับ อาชีพหลักผมตอนนี้ก็คือนักแสดงครับ และธุรกิจส่วนตัวก็เป็นเกาลูนนูดเดิลครับ เป็น food truck เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงสุดอร่อย เราก็รับเฉพาะงานอีเวนต์แล้วก็งานเหมาใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เข้าไปที่หน้าเพจของเกาลูนนูดเดิลครับ อร่อยจริงๆนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็มีทำรายการที่กินตามประสงค์ ติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็มี เอ ส่งสุขทาง Facebook นะครับ ไปดูในเพจได้นะครับ ก็อยากจะเล่าว่าปีนี้ก็อายุ สี่สิบสี่ แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนนี่ถ้าใครอยู่ในวงการนักเที่ยวนักดื่มก็จะต้องรู้จักร้านที่ผมทำร้านแรกคือร้านบูสเกือบ ยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มาทำร้านมิวส์รวมๆอยู่สองร้านนี้ก็เกือบ สิบห้า ปีได้ที่ใช้ชีวิตกลางคืนมาแบบหนักพอสมควรนะครับ ไหนจะรับลูกค้าหรือว่าเจอเพื่อนหรือว่าจะเฮฮาอะไรส่วนตัวก็แล้วแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือผมใช้ชีวิตกลางคืนมาโหก็หนักมาก ทั้งดื่มทั้งกินพักผ่อนก็น้อย ทีนี้วันเวลาผ่านมาในความฟิตของร่างกายมันก็เสื่อมถอยลงเป็นธรรมดา เพราะเราก็ใช้ร่างกายเรามันหนักด้วย ทีนี้จะทำยังไงครับ ผมเลยมีกาแฟตัวหนึ่งมาแนะนำว่าเด็ดจริงๆ นี่ครับผม GoMax Coffee ครับ อันนี้ผสมตังถังเช่านะครับ เกากี้กระชายดำที่สำคัญใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล ก็นะฮะสุขภาพเราก็เสื่อมวัยไปตามอายุก็ต้องหาอะไรมาซ่อมแซมบ้าง และสิ่งนี้ผมชอบ ผมกินแล้วดี ผมอยากให้คุณลองครับ GOMAX